การเข้าเทรดด้วย ICT Kill Zone หลังจากที่เราครับได้ทำความเข้าใจการเทรดแบบ ICT กันไปแล้ว ตอนนี้ครับถึงเวลาแล้วที่เราจะนำความรู้เหล่านั้นมาใช้จริงในการวางแผนเทรดกันนะครับ ก่อนจะดูเนื้อหาในคลิปครับ ผมมีของดีมาฝาก ถ้าคุณครับกำลังมองหาโบรกเกอร์ที่น่าเชื่อถือได้ และเปิดให้บริการมากว่า สิบห้า ปี XM เป็นโบรกเกอร์ระดับโลกที่เทรดเดอร์ทั่วโลกไว้วางใจ และที่สำคัญแค่เปิดบัญชีก็รับโบนัสฟรีๆไปเลย สามสิบ เหรียญ โดยไม่ต้องฝากเงินแม้แต่บาทเดียว ใครที่ยังไม่มีบัญชีครับ รีบเลย โอกาสดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ โดยผมจะพามาดูวิธีการเข้าเทรดด้วยระบบ ICT โดยสิ่งที่เราจะต้องมีทั้งหมดครับ หก อย่างด้วยกัน หนึ่ง Market Structure สอง Optimal Trade Entry สาม Liquidity สี่ ช่วงเวลาสำคัญ Kill Zone และการวิเคราะห์ตามเวลา ห้า Order Block และ FVG และ หก ครับ การเคลื่อนไหวผลักดันราคา และการล่อลวง step แรกครับ ให้เราวิเคราะห์โครงสร้างของตลาดก่อน ก็คือ Market Structure เป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของการเทรดแบบ ICT เลยนะครับ โดยสิ่งแรกที่ต้องทำครับ คือการระบุแนวโน้มของตลาดจาก Time Frame ใหญ่ เช่น เอช หนึ่ง เอช สี่ และสิ่งที่เราต้องพิจารณาครับ ถ้าเป็นตลาดขาขึ้นครับ ให้เน้นหาจังหวะเข้า buy และถ้าตลาดเป็นขาลงครับ ให้เน้นหาจังหวะเข้า sell จุดสังเกตที่สำคัญนะครับ Break of Structure หรือว่า BOS เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าแนวโน้มเดิมยังคงดำเนินการต่อไป หรือ Change of Character หรือว่า CHoCH คือราคาที่เริ่มเปลี่ยนทิศทาง และบ่งบอกว่าแนวโน้มกำลังเปลี่ยนหลังจากที่รู้แนวโน้มแล้ว ต่อมานะครับให้เราเช็คที่ โอ ที อี ว่าโซนราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ในพรีเมียมหรือ Discount Zone ที่บริเวณต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โดยสังเกตจากขาลงให้หาจุด sell ใน premium zone และขาขึ้นให้หาจุด buy ใน Discount Zone step ที่ สอง ครับ ให้เรามองหา liquidity zone หลังจากที่เราวิเคราะห์โครงสร้างตลาดแล้วครับ ในการเทรดฝั่ง buy ครับ ให้เราโฟกัส เอส เอส แอล เป็นหลักก่อนนะครับ เพราะ Smart Money ครับ มักจะดันราคาลงไปเก็บ Stop Loss บริเวณนั้นก่อนจะกลับตัว มาดูตัวอย่างการหา liquidity แบบง่ายๆกันนะครับ สมมุติว่าโครงสร้างตลาดเป็นขาลง ราคาอาจถูกดันขึ้นไปเก็บ บี เอส แอล ก่อน ที่จะอยู่ใต้ low เดิมนะครับ และเมื่อราคาครับแตะ บี เอส แอล แล้วเกิด CHoCH เป็นสัญญาณกลับตัว แต่ราคาถูกดันกลับลงมา บริเวณนี้แหละครับที่เป็น liquidity step ที่ สาม ครับ รอให้ราคาวิ่งเข้าสู่ Kill Zone ใช้ช่วงเวลานิวยอร์ก Kill Zone ตั้งแต่ หนึ่ง ทุ่มถึง สี่ ทุ่มเวลาไทยนะครับ และทำไมถึงต้องรอช่วงนี้ เพราะ Smart Money ครับ จะเข้าออเดอร์หนักในช่วงนี้ เป็นช่วงที่ตลาดเคลื่อนไหวแรงทำให้เกิด liquidity gap และเป็นช่วงที่มีโอกาสเกิด fair value gap และ order block มากที่สุด step ที่ สี่ ครับ ให้เรามองหา order block หรือ fair value gap เข้าเทรดตามสถาบัน ด้วยจุดที่ Smart Money วางกับดักไว้ และเมื่อราคาครับวิ่งไปเก็บ liquidity แล้ว และเริ่มส่งสัญญาณกลับตัว หรือทำการ CHoCH นะครับ สิ่งที่ต้องทำต่อไปคือ ให้เรามองหาโซนสำคัญที่ Smart Money ครับ เขาใช้ในการวางออเดอร์ได้แก่ Order Block และ FVG และ Order Block คืออะไร Order Block คือแท่งเทียนสุดท้ายก่อนเกิดแรงเคลื่อนไหวรุนแรง และมักเป็นแท่งสุดท้ายของฝั่งตรงข้ามเทรนนะครับ ซึ่งหากเทรนกำลังจะลงครับ ให้เรามองหา bearish order block วิธีสังเกตคือ order block มักจะอยู่ใกล้ๆกับจุดที่เกิด CHoCH นั่นเอง และ Fair Value Gap ล่ะ คืออะไร Fair Value Gap คือช่องว่างของราคา ที่เกิดการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว จนเกิดเป็นช่องว่างระหว่างแท่งเทียน โดย FVG ครับ มักจะพบหลังจากเกิดแรงเบรก เช่น แท่งเทียนที่ลากยาวและทิ้ง gap ระหว่างแท่งเทียนก่อนและหลัง ยกตัวอย่างการเข้าเทรดฝั่ง sell นะครับ เมื่อราคาไปเก็บ buy side liquidity แล้วเกิดสัญญาณ CHoCH ให้เรามองหา bearish order block หรือ FVG บริเวณใกล้ๆ Kill Zone นะครับ จากนั้นครับให้ตั้ง sell limit ที่ order block หรือ FVG ไว้ วาง stop loss ไว้เหนือ order block และวาง take profit ที่ sell side liquidity ใกล้เคียง trick ในการเทรดนะครับ เมื่อ order block และ FVG อยู่ใกล้กับ Kill Zone ครับ มักเป็นจุดที่มีความแม่นยำสูงที่สุด เพราะเป็นเวลาที่สถาบันเปิดออเดอร์จริง มาต่อในสเต็ปที่ ห้า กันนะครับ คือการวางออเดอร์และกำหนด เอส แอล ที พี จัดออเดอร์อย่างมีระบบเพื่อควบคุมความเสี่ยง และเพิ่มโอกาสในการทำกำไร ถ้าเราครับเจอจุดเข้าเทรดที่มีนัยสำคัญ เช่น order block หรือ fair value gap ที่ตรงตามบริบทของตลาดแล้ว ขั้นตอนต่อไปครับ คือการวางแผนออเดอร์อย่างเป็นระบบ โดยต้องกำหนดจุดเข้า จุดตัดขาดทุน และจุดทำกำไรให้ชัดเจนก่อนนะครับ วิธีวางออเดอร์ฝั่ง sell Sell limit ให้ระวังที่บริเวณ order block หรือ FVG ที่ราคากลับตัว ส่วน stop loss ควรอยู่เหนือ order block เล็กน้อย เพื่อกันการ fake out และ take profit ให้เราวางไว้ที่บริเวณแนวรับก่อนหน้า หรือตาม อาร์ อาร์ ที่ต้องการนะครับ การควบคุมความเสี่ยงด้วย Risk to Reward Ratio ควรตั้ง อาร์ อาร์ อย่างน้อย หนึ่งต่อ สอง หรือมากกว่า เช่น เสี่ยง หนึ่งเปอร์เซ็นต์เพื่อโอกาสทำกำไร สองเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ทำให้คุ้มค่าทางสถิติในระยะยาว แม้จะเทรดชนะเพียง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังมีกำไร และสเต็ปที่ หก ครับ คือการจัดการความเสี่ยง Risk Management สุดท้ายครับ ไม่มีระบบเทรดไหนที่จะสามารถทำกำไรได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดครับ คือการที่เราต้องจัดการความเสี่ยง และรู้จักการ Money Management หรือ MM ไว้ด้วยนะครับ หลักการการจัดการความเสี่ยงเบื้องต้น เรื่องแรกเลยนะครับ ไม่เสี่ยงเกิน หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตต่อออเดอร์ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรามีพอร์ต หนึ่งแสนครับ ควรเสี่ยงต่อไม้ไม่เกิน หนึ่งถึงสองพัน บาท ช่วยให้พอร์ตมีโอกาสฟื้นตัว แม้เจอช่วงดอดาวต่อมานะครับคือการใช้ trailing stop ปรับ SL กันหน้าไม้ เมื่อราคาวิ่งไปได้ระยะหนึ่ง แล้วกลายเป็น risk free trade ก็สามารถล็อกกำไรได้บางส่วนแล้ว และท้ายสุดครับคือการหลีกเลี่ยงการเข้าเทรดช่วงข่าวแรง เช่น เอ็น เอฟ พี ซี พี ไอ เอฟ โอ เอ็ม ซี เพราะข่าวเหล่านี้ครับมีความผันผวนสูงทำให้คาดเดาการได้ยากมากเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับการเทรดด้วย ICT Kill Zone หากเพื่อนๆคนไหนครับมีคำถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ